สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปรับชมอีกหนึ่งความสุดเจ๋งนะทุกคนที่มีหนึ่งเดียวในอาเซียนก็ว่าได้นะที่ มีนะ นั่นก็คือประเทศไทยประเทศเดียวที่มีรถถังรุ่นนี้ชนิดนี้นะทุกคนนั่นก็คือ รถถังจากประเทศอเมริกานะทุกคนคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณ ช่อง High Story นะทุกคนก็ขอขอบพระคุณพี่เขามากและขออนุญาตคลิปนี้มา react ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ให้หลายๆคนได้รับรู้เพิ่มเติมขึ้นเนาะซึ่ง รถถังคอมมานโดสติงเรย์เดี๋ยวจะมียังไงก็ไปดูกันเลยครับสุดยอดมากๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับรถถังคันหนึ่งจะมาฝากทุกคนกัน ซึ่งเรียกได้ว่ารถถังคันนี้เนี่ยไม่ใช่รถถังที่ธรรมดาเลยนะครับเพราะในโลกทั้งใบนี้เนี่ยมีเพียง 1 ประเทศเท่านั้นประเทศเดียวเลยที่ได้มีสิทธิ์ครอบครองและนำเข้าประจำการในกองทัพ และประเทศนั้นจะเป็นประเทศไหนไปไม่ได้เลย นอกจากประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับซึ่งถ้าหลายคนคิดว่ารถถังคันนี้เนี่ยเป็นรถถังที่ผลิตใช้เองหรือเปล่าMade in Thailand อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมมันเป็นรถถังที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา ที่ผลิตโดยเครือนะครับผมบริษัทผลิตรถชื่อดังของทางอเมริกา อย่างรถคาดิแลกรถถังคันนั้นเนี่ยจะเป็นรถถังคันอื่นไปไม่ได้เลย นอกจากเจ้ากระเบนเหล็กหรือคอมมานโดสติงเรย์เนื้อหาของคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงเจ้ารถถังคันนี้กันนะครับผมว่าประวัติที่มาสเปค รายละเอียดและสมรรถนะของมันเป็นยังไง และตอบคำถามที่ว่าทำไมรถถังคันนี้เนี่ยถึงมีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับผมที่ได้ใช้งานมัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเหตุผลของมันเนี่ยมีที่มาที่ไป และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าคอมมานโดสติงเรย์กันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือประวัติของมัน เจ้ารถถังคอมมานโดสติงเรย์คันนี้เนี่ยนะครับผมถูกจัดว่าเป็นรถถังในชั้นของ light tank หรือรถถังเบาที่ออกแบบนะครับผมและผลิตโดยบริษัท Textron Marine and Land System ซึ่งชื่อเดิมของมันเนี่ยก็คือบริษัท Cadillac Gage เป็นเครือของบริษัทผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกันอย่าง Cadillac ในช่วงประมาณต้นปี 1980 ทางกองทัพอเมริกันเนี่ยได้มีความต้องการนะครับผมที่จัดหารถถังเบารุ่นใหม่ที่จะเอามาประจำการนะครับผมแทนที่ M551 Sheridan ที่เข้าประจำการในกองทัพมาตั้งแต่ปี 1969 ทางบริษัท Textron หรือ Cadillac Gage ในยุคนั้นเนี่ยเลยได้ทำการวิจัยและพัฒนาเจ้า Commando Stingray นี้ขึ้นมาเพื่อเข้าประกวดในโครงการนี้ด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือจุดกำเนิดของรถถังคันนี้ทีนี้เนี่ยเรามาดูนะครับผมกันที่รายละเอียดของตัวสเปคกันดีกว่านะครับผมว่ารถถังคันนี้เนี่ยมันเป็นยังไง เจ้า Commando Stingray คันนี้เนี่ยนะครับผมมีน้ำหนักพร้อมรบ ซึ่งก็คือน้ำหนักที่พร้อมออกไปปฏิบัติการจริงมีกระสุนพร้อมเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 22.6 ตัน ความยาวตลอดคันอยู่ที่ประมาณ 9.3 เมตร ความกว้างอยู่ที่ 3 เมตร และความสูงเนี่ยอยู่ที่
ถือว่าน้ำหนักเบามากๆกันนะทุกคน
2.7 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นรถถังที่มีความสูงที่น้อยมากๆ ทีนี้มาดูที่เกราะกัน ต้องบอกเลยว่ารถถังคันนี้เนี่ยนะครับผมขึ้นชื่อว่าเป็นรถถังเบาที่มีเกราะไม่หนาสักเท่าไหร่เลยนะครับผมเพียง 23 มิลลิเมตรเท่านั้นในจุดที่หนาที่สุด โดยที่วัสดุหลักที่เอามาใช้ทำเป็นตัวป้อมปืนและลำตัวรถเนี่ยนะครับผมเป็นเกราะผสมอลูมิเนียมแบบแคทลอย สามารถป้องกันได้นะครับผมสูงสุดแค่กระสุนขนาด 50 caliber หรือถ้าเป็นของโซเวียตเนี่ยก็เป็นปืนกลขนาด 14.5 มิลลิเมตรถือว่าเป็นรถถังที่บอบบางมากๆ บอบบางกว่า APC ในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆเท่าเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดจับรถถังคันนี้เนี่ยมาเจอกับยานเกราะล้อยางเอาอย่างอะไรก็ได้อย่าง BTR 3 เงี้ยปืนหลักของ BTR 3 สามารถยิงเจาะเจ้าสติงเรย์นี้ได้อย่างสบายๆทีนี้เรามาดูกันที่อาวุธกันดีกว่านะครับผมถึงแม้ว่าเจ้ารถถังคันนี้จะมีเกราะที่บางมากๆเนี่ยแต่อาวุธของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆเลยนะครับเพราะปืนใหญ่ของมันเนี่ยนะครับผมเป็นปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรรุ่น LRF ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ดัดแปลงนะครับผมมาจาก L7A3 ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมกับที่ใช้งานในรถถัง Leopard 2 และด้วยความที่เป็น NATO Standard เนี่ยนะครับผมทำให้มันเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับกระสุนปืนหลักรถถังจากค่ายตะวันตกเนี่ยได้แทบทุกรุ่นเลย ซึ่งภายในรถเนี่ยนะครับผมจะมีพื้นที่เก็บสำหรับกระสุนพร้อมใช้งานเนี่ย8ลูก และพื้นที่บรรทุกกระสุนเพิ่มเติมเนี่ยนะครับผมอีก 28 ลูก รวมเป็น 36 ลูกไม่รวมลูกที่อยู่ในลังเพลิง นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมยังมีปืนกล coaxial หรือว่าปืนกลร่วมแกน รุ่น M240 1 กระบอก และภายด้านนอกเนี่ยนะครับผมก็ติดแท่นยิงปืนกล M2 ขนาด 50 caliber อีก 1 กระบอก และในส่วนของระบบป้องกันเพิ่มเติมเนี่ยรถถังคันนี้ก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับผมมีเครื่องยิงลูกระเบิดควันอยู่ทั้งหมดข้างละ 4 ลำกล้อง นอกจากนี้นะครับผมมาดูที่ระบบอื่นๆกันพลปืนเนี่ยนะครับผมมีกล้องเล็งหลักแบบ M36E1 เป็นกล้องตรวจการที่มีระบบนะครับผมออปติกอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในกลางวันและกลางคืน นอกจากนั้นก็จะมีระบบ stabilizer ที่ทำให้สามารถยิงในขณะที่เคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะแตกต่างจากรถถังเบาอีกรุ่นหนึ่งที่กองทัพไทยใช้อย่าง Scorpion นะครับผมเพราะ Scorpion เนี่ยไม่มีระบบ stabilizer และก็มีระบบอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆทั่วๆไปนะครับผมเหมือนที่รถถังในยุคนั้นเนี่ยเขามีใช้กัน โดยสรุปเนี่ยนะครับผมรถถังคันนี้เนี่ยเป็นรถถังที่เปราะบางเกินไปในความคิดของผมนะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันควรจะกันกระสุนจากพวกยานเกราะต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น cannon ขนาด 20 มิลหรือ 30 มิล แต่ถ้าพูดกันถึงนะครับผมอำนาจการทำลายล้างของมันเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ยิงสู้รถถังหลักค่ายโซเวียตหรือค่ายรัสเซีย โดยเฉพาะรุ่นที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราใช้เนี่ยได้อย่างสบายๆ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของการใช้รถถังคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการที่ใครยิงก่อนใครยิงโดนก็ชนะไปนะครับ ทีนี้เราพูดถึงรายละเอียดสเปคไปแล้วเรามาดูที่สมรรถนะกันสักหน่อยดีกว่า โดยที่สมรรถนะในที่นี้เนี่ยนอกจากเราจะพูดถึงความเร็วและระยะทางปฏิบัติการแล้วเนี่ยเราจะพูดกันถึงฟีเจอร์ด้วยว่าจุดเด่นของมันเนี่ยนะครับผมทำอะไรได้บ้าง เริ่มกันที่ความเร็วก่อน ความเร็วสูงสุดโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับผมทำได้อยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็นับว่าเป็นรถถังที่มี speed ที่สูงมากๆเลยนะครับซึ่งความเร็วที่ได้มาเนี่ยนะครับผมก็น่าจะแลกมาด้วยเกราะที่บางสุดเบาหวิวโดยที่ระยะปฏิบัติการของรถถังคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 480 กิโลเมตรทีนี้เนี่ยมาดูที่ฟีเจอร์ของรถถังคันนี้กันดีกว่าว่าเอ้ยมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยฟีเจอร์อย่างแรกของมันเลยเนี่ยด้วยความที่มันเป็นรถถังเบาที่มีขนาดไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่นะครับผมทำให้มันสามารถลำเลียงบรรทุกขึ้นเครื่องบิน C-130 ได้อย่างสบายๆนั่นก็แปลว่ามันเนี่ยอาจจะสามารถใช้งานนะครับผมส่งกำลังทางอากาศได้ด้วยความที่มันเนี่ยมีน้ำหนักเบามากๆและด้วยขนาดที่เล็กและน้ำหนักเบาของมันเนี่ยนะครับผมเหมาะแก่การใช้ในภูมิประเทศที่เป็นเนินเขาเป็นที่ราบนะครับผมแบบประเทศไทยมากๆกับอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่มันมีความสูงนะครับผมที่ไม่มากสักเท่าไหร่เนี่ยทำให้มันสามารถพรางไปกับสภาพแวดล้อมของภูมิประเทศได้ง่ายกว่า นอกจากนี้เนี่ยยังมีระบบหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยนั่นก็คือระบบรับแรงถอยของปืนก็คือเวลายิงปืนใหญ่ใส่เป้าหมายเนี่ยนะครับผมรถถังคันนี้เนี่ยจะยิงได้อย่างนิ่มๆเลยไม่ค่อยมีแรงถอยที่รุนแรงเหมือนกับรถถังหลักที่ใช้ปืนใหญ่ขนาดเดียวกันและอีกส่วนที่เจ๋งเนี่ยก็คือป้อมปืนของ Stingray เนี่ยนะครับผมสามารถไปติดในยานเกราะหรือรถถังรุ่นอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นรถถังเชอริแดนรุ่นเก่า M41 นะครับผมหรือแม้กระทั่งยานเกราะ V300 ฟีเจอร์หลักๆของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นอกจากรถถังคอมมานโด Stingray แล้วเนี่ยมันยังมีรถถังอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ก็อยู่ในสายตาของกองทัพไทยเหมือนกันที่จะจัดหามาประจำการให้กับทหารม้านั่นก็คือรถถังรุ่น TH301 จากบริษัท Thyssen Henschel สัญชาติเยอรมนีแต่สุดท้ายเนี่ยไทยก็เลือกเจ้าคอมมานโด Stingray คันนี้เหตุผลข้อแรกเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นเรื่องของการเมืองและนโยบายการต่างประเทศของไทยในตอนนั้นครับในตอนที่ไทยเลือกเจ้า Stingray เข้ามาประจำการเนี่ยนะครับผมมันเป็นปีพุทธศักราช 2532 จึงเป็นที่มาของชื่อที่เราตั้งให้รถถังคันนี้นั่นก็คือรถถังขนาดเบา 32 ซึ่งถ้าเกิดเป็นปีคศเนี่ยก็จะเป็นปี 1989 ในสมัยของรัฐบาลนายกชาติชายชุนหวันซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงปลายๆของสงครามเย็นแล้วแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับผมก็ยังคงเป็นหนึ่งในชาติพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเราเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลทางการทหารจากอเมริกามาอย่างยาวนานแล้วรวมไปถึงในเรื่องของยุทโธปกรณ์ที่ใช้งานเพราะฉะนั้นรถถังคอมมานโด Stingray เนี่ยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งยุทโธปกรณ์หนึ่งที่เราซื้อเพราะเป็นสัญชาติอเมริกาเช่นเดียวกับยุทโธปกรณ์อื่นๆในกองทัพตอนนั้นถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะแตกต่างจากปัจจุบันนะครับผมที่ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหทัพไทยของเราเนี่ยเหมือนเป็นกองทัพนานาชาติถูกไหมมีอาวุธจากแทบจะทุกสัญชาติเลยไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีนอังกฤษอเมริกันยูเครนยังมีซึ่งจุดนี้เนี่ยมันก็สื่อนะครับผมถึงตัวของนโยบายการต่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยอย่างเป็นนัยสำคัญมากๆทีนี้เหตุผลที่2เนี่ยมันเป็นเพราะมันเป็นยานเกราะของอเมริกันนั่นเองนะครับแต่จุดนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดกันถึงการเมืองและเราพูดกันถึงข้อได้เปรียบของการมีอาวุธอเมริกัน ในตอนนั้นหรือแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธของอเมริกาเนี่ยเรียกได้ว่ายังคงยืนหนึ่งอยู่ในเรื่องของคุณภาพการผลิตและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเพราะฉะนั้นการใช้งานอาวุธโดยเฉพาะรถถังเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเดียวกับที่กองทัพอเมริกันใช้เนี่ยมันจะมีข้อได้เปรียบหลายอย่างมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไหล่ที่มีราคาถูกลงเพราะถ้าอเมริกันใช้เนี่ยการผลิตอะไหล่เนี่ยก็ต้องเพิ่มสูงขึ้นราคาก็จะต่ำลงและการอัปเกรดในอนาคตขึ้นชื่อว่ารถถังอเมริกันเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นตัวท็อปอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการอัปเกรดนะครับผมให้ทันสมัยตามยุคตามเทคโนโลยีไปได้อีกไกลเพราะอเมริกาเขาจัดหาที่เนี่ยเขาไม่ได้จัดหาร้อยคันเหมือนกับเรานะครับผมเขาจัดหาที่เนี่ยเป็นหลักหลายๆร้อยถึงหลักพันเพราะฉะนั้นกองทัพไทยเนี่ยก็คงคิดว่าถ้าเกิดมีรถถังคันนี้ไว้เนี่ยยังไงนะก็ต้องใช้งานไปได้ยาวเกาะกองทัพอเมริกาไปเลยและเหตุผลที่3เนี่ยมันก็คืออย่างที่เราบอกไปนะครับผมว่ารถถังคันนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเป็นรถถังเบาที่หมัดหนักถูกไหมเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ของประเทศไทยอย่างมากถ้าเอาไปประจำตามชายแดนนะครับผมตามแนวเขาต่างๆเนี่ยก็ควรจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพตามสเปคของมันแต่จริงๆแล้วพอใช้งานเนี่ยนะครับผมมันกลับกลายเป็นไม่ได้ดีขนาดนั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังอีกทีก่อนจบคลิปซึ่ง3เหตุผลแรกที่เราได้พูดไปเนี่ยมันคือเหตุผลที่ว่าทำไมไทยถึงเลือกซื้อถูกไหมแต่เหตุผลที่4เนี่ยจะเป็นเหตุผลที่บอกว่าทำไมไทยถึงเหลือเป็นประเทศเดียวที่ได้ซื้อและใช้รถถังคันนี้เพราะเดิมทีเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าไทยเนี่ยหวังพึ่งอเมริกาถูกไหมครับว่าให้อเมริกาเนี่ยเอารถถังคันนี้มาประจำการเพราะในตอนนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกไปต้นคลิปว่าอเมริกาเนี่ยมีโครงการในการจัดหารถถังเบาคันใหม่ซึ่งเจ้าคอมมานโดสติงเรย์เนี่ยนะครับผมก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเข้าประกวดในโปรแกรมนี้ของกองทัพอเมริกันถูกไหมและไทยก็เห็นว่าคอมมานโดสติงเรย์เนี่ยมี potential ที่จะได้ถูกเลือกเข้าประจำการก็เลยตัดสินใจซื้อไปแต่กลับกลายเป็นว่าโครงการจัดหารถถังเบาของอเมริกาเนี่ยการคัดเลือกเนี่ยนานกว่าที่คิดนะครับผมใช้เวลาหลายปีกว่าจะเลือกรถถังเบาใหม่มาได้ซึ่งผ่านมาหลายปียังไม่พอรถถังที่ชนะโครงการนี้ของอเมริกาเนี่ยกลับไม่ใช่คอมมานโดสติงเรย์แต่เป็นรถถัง M8 AGS และมิหนำซ้ำนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยอเมริกาก็เริ่มจะเปลี่ยนหลักนิยมในการรบการใช้งานของรถถังเบาเนี่ยเริ่มจะมีความจำเป็นน้อยลงน้อยลงบวกกับการที่อเมริกาเนี่ยตั้งใจจะไปโฟกัสกับการพัฒนารถถังหลักรุ่นใหม่ออกมานั่นก็คือ M1 Abrams ก็นับว่าเป็นการดับฝันกองทัพไทยที่จะใช้รถถังรุ่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาที่จะประจำการพร้อมๆกันนะครับแล้วพอหลักนิยมในการรบมันเปลี่ยนการใช้งานรถถังเบาน้อยลงทำให้คอมมานโดสติงเรย์เนี่ยก็ไม่มีผู้ซื้อเลยนะครับผมนอกจากประเทศไทยถึงแม้ว่าเขาจะพยายามทำรุ่นอัปเกรดออกมาอย่าง Stingray 2แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในการขายรถถังรุ่นนี้เลยทำให้มีจำนวนรถถัง Stingray ที่ถูกผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ยอยู่เพียง 106 คันให้กับกองทัพไทยเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น Exclusive มากๆเลยนะครับผมรถถังที่ Export สำหรับประเทศเราประเทศเดียวเนี่ยซึ่งขอเพิ่มเติมที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยมันดีเหมือนในสเปคหรือเปล่าเรียกได้ว่าได้มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมได้มีข่าวออกทางสื่อเนี่ยว่ารถถังคันนี้เนี่ยมีคุณภาพการผลิตที่แย่มากๆเลยเพราะมีปัญหาเรื่องเกราะร้าวแต่ทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยนะครับผมก็เข้ามาแก้ไขแล้วก็ซ่อมแซมให้หมดแต่ ข่าวเสียหายมันออกไปแล้วนะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมมันก็ถูกตราหน้าว่าเป็นรถถังที่ไม่มีคุณภาพไป ซึ่งจุดนี้เนี่ยผมบอกไม่ได้นะครับผมทุกคนว่ามันดีจริงหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่ได้เป็นทหารม้าถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีพี่ๆท่านใดนะครับผมที่เป็นทหารแล้วเคยเห็นหรือว่าเคยสัมผัสได้รู้จักกับรถถังคันนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาเพิ่มเติมได้นะครับผมว่ามันดีไม่ดียังไงตามการใช้งานจริงๆก็ #SaveStingray นะครับทุกคน
สุดยอดนะทุกคนนั่นแหละก็คือผมมองว่ารถถังคันนี้นะมันน่าจะมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาและวิ่งเร็วคล่องแคล่วนะทุกคนซึ่ง มันตอบโจทย์ในการที่จะลงในสนามรบมากๆนะในสนามรบถ้าใครเร็วคนนั้นได้เปรียบแน่นอนนะสุดยอดโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอขอบพระคุณช่อง High Story Wood นะทุกคนขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ขออนุญาตลาพี่ๆทุกคนไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย